สวัสดีค่ะวันนี้เขาจะมาแกะถุงสุ่มนะคะ นี่ เขาจะมาแกะถุงสุ่มที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ และตัวนี้ด้วย
มีอะไรคะ
อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้
เป็นไมโลค่ะ
ถุงผงด้วย
ไมโล
มีหลายอันเลย
ไว้ชงกินกับน้ำร้อนนะคะ และอันนี้เป็นเนสกาแฟ
มีหลายอัน
เป็นกาแฟค่ะ เป็นกาแฟเข้มข้นค่ะ
นี่คือขนมปั้นจีบ นี่คือขนมปั้นจีบนะคะ
อันนี้คือกะหรี่ปั๊บค่ะ
แล้วก็มียางลบหลายยางลบด้วยสิ
มียางลบด้วยค่ะ
ยางลบยางลบ ต่อไปก็มี ถุงอะไรก็ไม่รู้ ถุงอะไรก็ไม่รู้นะคะมาแกะกัน ถุงที่หนึ่ง อะไร
อ่ะดูกระปุกก่อนค่ะ ดูกระปุกก่อนค่ะ
กระปุกเป็นอันนี้นะคะเป็นไส้อย่างนี้ นี่ค่ะ นี่นะคะ แม่ชัดจริง
น่ากิน
ต่อไปเป็นอันนี้คือ อ่ามันสี่เหลี่ยมที่เราเคยกิน
จ้ะ อันนี้เป็นไส้ช็อกโกแลต ไวท์ช็อกโกแลตนะคะ
อันนี้หมดเลย
น่ากินมากค่ะ
แล้วก็มีอันนี้เหมือนที่ลงออสให้
อันนี้เป็นลุงหนุ่มค่ะ ลุงหนุ่ม
ลงหนึ่ง
ลุงหนุ่มให้ค่ะ
แล้วก็มี
อันนี้เป็นข้าวกล่องของแม่อ้อมเองค่ะ แม่อ้อมใส่มาหมดเลยค่ะ
มีลบอีกก้อนหนึ่ง
จ้ะ อันนี้เป็นเป็นไมโลนะคะ
เป็นแบบก้อนๆค่ะ
ไมโลอัดอัดเม็ดเป็นก้อนๆสี่เหลี่ยมเล็กๆ
แล้วต่อไปก็คือผ้าเปียก ผ้าเปียกของย้ายใหญ่
นี่ไมโลนะคะ แกะออกมาแล้วเป็นแบบนี้นะคะ
น่ากินมากเลยค่ะ
เนี่ย
เป็นรูปไมโลด้วย
ขาย ลองชิมหน่อย
ได้ค่ะ
ขอกินเลยนะคะหิวแล้ว
นี่ค่ะอ่ะ
หิว
ให้น้องไม้ชิมก่อนนะคะ
กระดาษเต็มเลยนะคะ
ค่ะ
อยากกินมากเลยอะค่ะ
เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ
ก็อัด อัด อัดเป็น
ป้าหมานะคะ
สี่เหลี่ยม อัดเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆนิดเดียวแต่น่ากินมากค่ะ อืม หมดยังคะ
หมดแล้วค่ะ
อืม
ก็เป็นแคบหมู
<laughs> อันนี้เป็นแคปเห็ดค่ะ
แคบ
อันนี้เป็นเห็ดนะคะ
เบอร์แอลกอฮอล์สองขวด
โอเค หมดแล้วถุงสุ่มของเราหมดแล้วค่ะ
หมดเกลี้ยงเลย
โอเคค่ะวันนี้จบคลิปเปิดถุงสุ่มแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ